ค่ะการทดลองแรกในวันนี้เราจะมายกเท้าให้ลอยจากพื้นกันค่ะ แฟนรายการ Mega Clever ตัวจริงต้องทราบแน่นอนว่าคุณบอนนิ่งเคยทำการทดลองเกี่ยวกับเรื่องสภาพไร้น้ำหนักมาหลายครั้งแล้วไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศลอยได้หรือว่าจะเป็นการหมุนลูกข่างกลางอากาศ การทดลองเกี่ยวกับสภาพไร้น้ำหนักบนเครื่องบินก็ทำมาแล้ว แล้วไหนยังจะกล้วยอีก กับกล้วยเขาก็ยังเคยทดลองมาแล้วด้วยค่ะ <laughs> และในคืนนี้ในห้องส่งของเราคุณบอนนิ่งจะมาสะกดสายตาผู้ชมทุกท่านด้วยหญิงสาวสวยคนนี้ค่ะเชิญชมเลย
นักวิทยาศาสตร์จากสถาบันวิจัยเกี่ยวกับโครงสร้างของร่างกายและวัตถุไลป์นิชในเดรสเดนได้ทำการพัฒนาแท่นแม่เหล็กนี้ขึ้นเพื่อการดำเนินชีวิตในอนาคตนะครับเหมาะสำหรับนักสเก็ตบอร์ดมากที่สุดผลงานจากสถาบันวิจัยในเดรสเดนชิ้นนี้ได้รับความอนุเคราะห์แท่นแม่เหล็กจากสถาบันพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงทางฟิสิกส์เมืองเยนาครับความลับของผลงานชิ้นนี้คืออะไรผมขอตอบว่าก็แม่เหล็กนี่แหละครับดูสิครับ นี่ฮะไม่มีสลิง ไม่มีการต่อพื้นเพิ่มมันลอยอยู่เองจริงๆอย่างเห็นเห็นเลยครับ แม่เหล็กไม่ใช่ของใหม่ก็จริงแต่ว่าที่น่ามหัศจรรย์จนต้องค้นหาคำตอบก็คือว่าแท่นแม่เหล็กนี้ลอยอยู่ได้อย่างไรโดยผมก็จะมีสามตัวเลือกเช่นเคยครับอาจจะเกี่ยวข้องกับแม่เหล็กไฟฟ้าก็เป็นไปได้เป็นไปได้ไหมว่าอาจจะมีการแอบติดแบตเตอรี่เอาไว้ขนาดประมาณแบตเตอรี่กล้องถ่ายรูปครับหรือว่าอาจจะใหญ่กว่าหรือว่าอาจจะมีความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องครับ เห็นไหมครับว่ามีควันลอยออกมาเยอะเลยหรือว่าสุดท้ายอาจจะเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกันคือเราเอาแม่เหล็กนี้ไปแช่เย็นไว้ครับคุณอริชมัน
คำถามข้อแรกที่ต้องให้คิดกันหัวแทบระเบิดมาแล้วนะคะ เพราะเหตุใดแท่นแม่เหล็กถึงหมุนได้โดยไม่ติดพื้น ข้อหนึ่งความเย็น ข้อสองความร้อนหรือจะเป็นอะไรที่ต่างไปเลยอย่างข้อสามแบตเตอรี่
ได้เลยครับคุณอริชมัน ถ้ามีแบตเตอรี่ซ่อนอยู่ภายในแท่งแม่เหล็กนี้จริงแล้วก็พอผมเอาหลอดไฟไปแตะก็ควรจะต้องมีแสงไฟเกิดขึ้นจริงไหมล่ะครับเอาละครับลองดูนะครับอ่ะ อืม ครับ อย่างที่เห็นครับว่าข้อสามนั้นผิดครับ เทคนิคการ Transrapid อาศัยหลักการจากแม่เหล็กไฟฟ้าก็จริงอยู่นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำงานโดยอาศัยหลักความร้อนหรอกครับเพราะว่าความร้อนนั้นสามารถทำให้โมเลกุลในแม่เหล็กนั้นเสื่อมสภาพได้ดังนั้นขอบอกว่าคำตอบข้อสองจึงผิดเช่นเดียวกันนะครับที่ถูกต้องคือคำตอบข้อที่หนึ่งนั่นเองนะครับ เรา เรียกเทคนิคนี้ว่า Supralighter Technique นะครับ ครับ Supralighter คือการที่วัตถุถูกจำกัดสภาพอยู่ภายใต้อุณหภูมิที่ต่ำจนความต้านทานไฟฟ้าเป็นศูนย์ครับ ซึ่งนั่นก็คือหลักการของ Supralighter นั่นเองนะครับ Supralighter นั้นสามารถทำให้เกิดขึ้นได้ทั้งสารประเภทอิเทรียม แบเบรียม และคอปเปอร์ออกไซด์ สารเหล่านี้จะถูกทำให้เย็นตัวลงโดยไนโตรเจนเหลวก่อนจะกลายเป็นไอครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือ Supralighter ในรูปทรงรถจักรไอน้ำนะครับ ส่วนตัวรางนั้นตามหลักก็ต้องเป็นแม่เหล็กทั้งหมด แต่นี่แค่ด้านล่างคือแม่เหล็ก ส่วนด้านบนคือ Supralighter นะครับ ครับ รางแม่เหล็กนี้เกิดพลังงานในรูปแบบของสนามแม่เหล็กครับทำให้เกิดการไหลเวียนของกระแสไฟฟ้าแบบวงจรปิด ลองจินตนาการภาพเมื่อเราอยู่ท่ามกลางอากาศที่หนาวจัดครับ แล้วเวลาพูดออกมาก็จะมีควันเย็นๆออกจากปากของเรานะครับ นั่นแหละครับ เป็นความรู้สึกทำนองนั้นเลย แต่ผมไม่ได้หมายความว่าในปากของเราจะเกิดพลังงานแม่เหล็กแบบนี้นะครับ ผมแค่เปรียบเทียบง่ายๆให้เห็นภาพเฉยๆเท่านั้นเอง แล้วในอนาคตนั้นอาจจะมีการนำเทคนิคนี้มาใช้ปฏิรูปการเดินทางด้วยรถไฟก็ได้นะครับ โชเฟอร์ก็เพียงแค่กดปุ่มเดินเครื่อง แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรอีกเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆเลยครับ